เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่สอง ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อวันนี้ นัดหมายกับท่านอาจารย์สังคมคุณคณากรสกุล ผู้อำนวยการผู้อำนวยการ สถาบันภูมิปัญญาชุมชนเพื่อการพึ่งตนเอง ประเด็นที่นัดหมายกันไว้เนี่ยวันนี้จะคุยเรื่องของ โครงการบ้านมั่นคงปัญหาและทางแก้ ถ้าเราจะพูดถึงโครงการความมั่นคงเนี่ยต้องย้อนหลังไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการและก็อนุมัติงบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านบาทเศษให้สถาบันองค์กรชุมชน ซึ่งเป็นองค์กรมหาชนหรือที่เราเรียกได้รู้จักกันย่อๆว่าพอช เพื่อจะทำโครงการแก้ไขปัญหา ที่อยู่อาศัยชุมชนที่มีรายได้น้อยนะครับถ้านับไปเขาบอกอันนี้เนี่ยก็ยี่สิบปีละ ในยี่สิบปีบ้านมั่นคงมีปัญหาอุปสรรคประสบความสำเร็จอะไรบ้างแล้วก็แนวทางในการแก้ไขเขาเป็นอย่างไรน่าสนใจมากนะครับเอาละครับเราไปพูดคุยกับอาจารย์สังคมกันครับสวัสดีครับอาจารย์สังคมครับ ครับอาจารย์ครับยี่สิบปีบ้านมั่นคงบ้านมั่นคงปัญหาอุปสรรคและทางออก มันจะเป็นยังไงบ้างอาจารย์มันขยายตัวกันไปถึงไหนแล้วปัญหาอุปสรรคที่เจออยู่เนี่ยเขาปรับเขาแก้กันยังไงในความเป็นชุมชนนะครับ
ครับก่อนก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะอธิบายตรงนั้นต้องอธิบายสักนิดหนึ่งว่าตัวของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าชื่อสั้นๆก็คือพอช ก็เกิดมาก่อนโครงการนั้นนะครับประมาณสัก สามถึงสี่ ปีนะครับก็คือปี สองพัน ห้าร้อย น่าจะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม ในช่วงนั้นนะครับที่มีพรบแล้วก็มีการจัดตั้งโดยที่รวมเอา สองสาม ตัวมาก็คือในเรื่องของสินเชื่อเพื่อการพัฒนาชนบทนะครับกับตัวของการปรับปรุงเอ่อการปรับปรุงชุมชนจากการเคหะแล้วก็จากไอ้จากตัวของสภาพัฒน์เอาสองสามหน่วยงานมารวมกันโดยรวมถึงงบประมาณด้วยและภารกิจด้วยนะครับในส่วนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนั้นน่ะถ้าว่าไปแล้วชื่อมันก็บอกตรงๆเลยก็คือพัฒนาองค์กรชุมชน นี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับบ้านมั่นคงครับบ้านมั่นคงเนี่ย
ครับ
ก็คือในสมัยนั้นในสมัยนั้นยุคนั้นเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าบ้านเอื้ออาทร
อ่า
นะครับบ้านเอื้ออาทรก็จะอยู่ภายใต้ของ ในสมัยนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการเคหะและธอสนะครับการเคหะก็คือสร้างบ้านธอสคือให้กู้นะครับทีนี้ธอสคือธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับทีนี้สองตัวนี้เนี่ยทีนี้ตัวของบ้านมั่นคงมันต่างกันตรงไหนมันก็ต่างกันตรงที่ว่าตัวของบ้านมั่นคงก็คือส่วนที่ประชาชนมีความประสงค์ที่จะสร้างบ้านโดยรวมตัวกันเป็นองค์กรแล้วก็มาใช้งบประมาณก้อนหนึ่งที่รัฐจัดสรรให้ร้อยกว่าล้านครับร้อยกว่าล้าน
ครับ อืม ครับ อืม
รวมทั้งการทุนประเดิมอีกประมาณสักสองพันกว่าล้าน นะครับก็มาทำเป็นบ้านมั่นบ้านมั่นคงบ้านมั่นคงตรงนั้นเองมันก็จะเป็นบ้านเล็กๆขนาดส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเอ่อเจ็ดคูณแปดวาเอ้เจ็ดคูณแปดเมตรประมาณนี้นะฮะเจ็ดคูณแปดเมตรเจ็ดคูณหกเมตรหรือเอ่อประมาณเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านที่แคบๆแต่ว่าก็สามารถที่จะอยู่กันได้เมื่อเทียบกับสิ่งหนึ่งที่ณวันนั้นเขาเรียกว่าชุมชนแออัด
ฮะ
ในขณะที่ชุมชนแออัดเนี่ยก็คือชุมชนริมคลองใต้คลองใต้สะพาน
ครับ
มันเกิดขึ้นอย่างหนาแน่น แล้วเราก็จัดการกับปัญหาเหล่านั้นไม่ได้ บ้านมั่นคงจึงออกแบบมาณวันนั้นก็คือเพื่อมาแก้ปัญหา
อืม
คนที่พูดง่ายๆก็คือรุกล้ำที่คนอื่น แต่ว่าเขา
ครับ
รุกล้ำเพราะความยากจนฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปแก้ปัญหาให้คนจนจึงเป็นที่มาของบ้านมั่นคงฉะนั้นบ้านมั่นคงเองก็จะเป็นสิ่งที่ที่ได้รับข้อยกเว้นในเรื่องของขนาด พอสมควรนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือถ้าเกิดเป็นบ้านคนทั่วไป เราก็อาศัยในลักษณะที่ ไปซื้อที่ดินไปซื้อที่ดินมาแล้วเราก็ปลูกบ้านไม่ว่าจะเป็นประมาณสักยี่สิบเอ็ดตารางวาหรืออะไรก็ตามนะ
ครับ อืม
เราจะไม่ได้ยินเหล่านี้กับคำว่าบ้านมั่นคงบ้านมั่นคงก็คือแปดตารางวา เอ่อสิบตารางวานี่ถือว่าขนาดใหญ่ละนะสิบตารางวาก็คือสี่สิบตารางเมตรซึ่งถือว่าเป็นขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดตารางวาหกตารางวาอะไรก็ว่ากันไปเอาละตรงนี้คือความแตกต่างทีนี้ตัวของบ้านมั่นคงเองเนี่ย
อืม ครับ
ด้วยความที่มันทำงานเป็นชุมชนฉะนั้นเนี่ยมันจึงเพื่อที่จะให้มันอยู่ได้เนี่ยเราจึงทำการซื้อหรือเช่าในลักษณะที่เป็นชุมชนนะครับฉะนั้นก็จะเป็นโฉนดที่เป็นโฉนดของร่วมของชุมชนมันไม่ใช่โฉนดของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นโฉนดร่วมของชุมชนก็คือว่าเราเอาเอาพื้นที่ตรงเนี้ยไป
ครับ อ่า
ถ้าเกิดบ้านกับสับหยาบๆก็คือไปค้ำประกันเงินกู้มาเราได้พื้นที่มานะเอาไปค้ำประกันเงินกู้มาแต่ว่าในนามของชุมชนชุมชนนั้นคือใครอ่ะก็คือสหกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสหกรณ์เคหสถานนะครับชาวบ้านต้องจดทะเบียนเป็นเป็นสหกรณ์ก่อนครับอันนี้คือภาพรวมก่อนผมขอเริ่มตรงตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ ในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยสมมุติว่าอย่างที่อาจารย์สังคมบอกอะ ชาวบ้านจะ อ่า ใช้นะครับโฉนดของชุมชนเนี่ย นะครับไปไปกู้เงินมาสร้างบ้าน ดังนั้นเนี่ยไอการที่ได้มาที่มาในในการที่จะได้โฉนดที่ดินมาเนี่ยเขาทำยังไงฮะ
คืออย่างนี้ถ้าเกิดอย่างนั้นก็คือว่า ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของพอชเองเนี่ยด้วยด้วยความที่ไม่ปล่อยกู้เป็นรายบุคคลแต่ปล่อยกู้เป็นรายชุมชนฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจขององค์กรนี้ก็คือว่าเราต้องการให้ชุมชนมีความเข้มแข็งดังนั้นชุมชนต้องไปรวมตัวกันให้ได้ก่อน
อืม ครับ
รวมตัวกันให้ได้พอไหมไม่พอต้องมีกระบวนการออมขึ้นมาก่อนสักก้อนหนึ่งแล้วเอาการรวมตัวและการออมตรงนั้นน่ะมาคุยกัน
ฮะ อืม ครับ
นั้นแบบแปลนบ้านของพอชจึงเป็นบ้านแบบแปลนบ้านที่ค่อนข้างจะพิลึกพิลั่นก็คือว่าขึ้นอยู่กับการออกแบบของชาวบ้าน นะ
อืมครับ
แต่ถ้าชาวบ้านออกแบบอาจจะไม่สวยอาจจะไม่ถูกตาถ้าเกิดเทียบกับคนทั่วไปเทียบกับสถาปนิกที่จบในสูงๆเนี่ยก็จะรู้รู้สึกอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย
นะ ครับ
แต่นั่นคือความประสงค์ของคนที่เรียกว่าประชาชนหรือว่าคนที่ผู้มีรายได้น้อยหรือคนยากคนจนคนชายขอบเหล่านั้นเขาก็จะออกแบบกันเองวาดกันวาดบนกระดาษที่มีลายเส้นกระดาษฉีกมาก็วาดวาดกันเสร็จแล้วก็
ฮะ อืม อืม อืม
มาทำการออกแบบนั่นแหละนั่นแหละคือลักษณะที่กระบวนการอยู่ตรงนั้น แสดงว่ากระบวนการที่สำคัญก็คือว่าให้มีการพูดคุยกันก่อนพูดคุยกันก่อนเสร็จแล้วพอพูดคุยกันแล้วเนี่ย
ครับ อืม
จึงไปทำข้อตกลงกับพชพชก็จะพิจารณา
อืมครับ
และไม่ได้พิจารณาที่ สินทรัพย์ด้วยนะฮะ
ครับ
ไม่ได้พิจารณาที่สินทรัพย์แต่พิจารณาที่ ความสามารถในการรวมตัวกัน
ครับ
ประโยชน์ที่จะได้กับชุมชนฉะนั้นตรงมันจริงๆจะต่างกับธนาคารทั่วไปตรงที่ว่าเขาสนใจไม่ได้สนใจที่สินทรัพย์ที่มันจะมาคุ้มหนี้ไม่คุ้มหนี้เขาสนใจว่าตรงนั้นเองประชาชนได้ร่วมมือร่วมใจกันมากน้อยแค่ไหนถ้าประชาชนร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็แสดงแสดงให้เห็นตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้โอกาสที่ได้เงินกู้ค่อนข้างสูงครับ
นะฮะ ครับ ครับก็คืออ่าชุมชน องค์กรชุมชนไปกู้เงินจากพอชมาในการที่จะมาซื้อที่ดิน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เอาที่ดินไปเข้าธนาคาร ใช่ไหมฮะแล้วก็มาสร้างบ้าน
อ่าไม่ใช่ครับ มาใช้เงินของกองทุนที่เรียกว่ากองทุนพัฒนาที่อยู่อาศัยของพอชนี่แหละครับเราจะมีกองทุนก้อนหนึ่งก็คือ
อืม อืม
กองทุนก้อนนี้เอง เนื่องจากที่เราปล่อยให้กับชุมชนตรงนี้เองก็จะมีคงได้เห็นคลิปที่ออกมาเยอะๆของสสท่านหนึ่งที่เป็นกรรมาธิการที่ที่กล่าวถึงว่าตัวของ
อืม
ชุมชนเองปล่อยกู้สี่บาท ให้กับองค์กรชุมชนให้กับขอโทษทีให้กับตัวของ สหกรณ์และสหกรณ์ก็ไปกู้ปล่อยกู้กับชาวบ้านคิดหกบาทเอ่อเอ่อพอชถือเป็นเสือนอนกินไหมอะไรพวกนี้ผมก็เห็นได้เห็นคลิปตรงนี้เองซึ่งค่อนข้างแพร่กระจายค่อนข้างจะแพร่หลายพอสมควรตรงนี้ผมว่า
อืม
เป็นสิ่งหนึ่งที่ถามว่า เอ่อสสท่านนั้น ก็ตั้งคำถามได้แหลมคมทีเดียวตรงนี้ผมว่าคิดว่าพอชเองก็คงต้องขอบคุณแต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของพอชก็คงจะต้องมาชี้แจงเหมือนกันว่าการที่ปล่อยกู้ให้กับองค์กรชุมชนนั้นมีเจตนาก็คือว่าให้ประชาชนรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความเข้มแข็ง นะครับได้เรียนรู้การทำธุรกิจได้เรียนรู้ที่จะมีลักษณะที่
คือ
ติดตามหนี้ครับประมาณนั้นนะครับ
คือสรุปในสรุปกันตรงนี้ก็คือว่าถ้าองค์กรชุมชนเข้มแข็งก็ไป อ่าทำหนังสือกู้ยืมจากพอชมาในการซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านโดยเสียดอกเบี้ยอัตราร้อยละร้อยละหกบาท
อ่าร้อยละสี่ครับร้อยละสามร้อยละสี่แล้วแต่ที่แต่ว่ามาปล่อยให้กับชาวบ้านก็
ร้อยละสี่ อ่า
ตัวของสหกรณ์ก็จะคิดจากชาวบ้านคือร้อยละหกครับ
อ๋อก็คือว่าอ๋อมันจะมีสหกรณ์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาปล่อย
มีตัวกลางครับ
ฮะก็ถ้าคิดโดยธอสก็ดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดจุดห้า
อ่าใช่ครับ
ก็ยังต่ำกว่ายังต่ำกว่ารัฐนะครับอ่าอยู่ อยู่หนึ่งบาทห้าสิบ แล้วชาวบ้านเขามีกำลังส่งไหมครับอาจารย์สังคมฮะ
คืออย่างนี้ถามว่ามีกำลังส่งไหม เอ่อต้องว่ากันเป็นรายๆไป ส่วนใหญ่แล้วการที่คิดดอกร้อยละหกมันก็จะถูกกว่าตัวที่เป็นเงินนอกระบบแล้วก็ถูกกว่าธนาคารทั่วไปและสำคัญที่สุดก็คือว่าตัวของสินทรัพย์เองของที่มาทำกับพชส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คุ้มหนี้นะฮะถ้าเกิดเราดูอื่นๆแล้วเนี่ยการคุ้มหนี้เขาก็จะคิดดอกร้อยละสองร้อยละสามซึ่งตรงนั้นเองถามว่ามีไหมถ้าเกิดรีไฟแนนซ์ร้อยละสามมีอยู่จริงแต่ว่าถ้าเกิดในระยะยาวก็อยู่ที่
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ ก็อยู่ที่ประมาณสักหกเจ็ดฉะนั้นเนี่ยตัวของพชเองคิดดอกร้อยละสี่ก็คือเทียบเท่าเท่ากับดอกเบี้ยที่ ขั้นต่ำของการสตาร์ทของการเริ่มต้นดำเนินการของธนาคารทั่วไป
อ่า ครับ
อันนี้อันนี้คือเฉพาะตรงนี้นะฮะฉะนั้นนี่คือรายรับสำคัญของพช
อืม
ทีนี้รายรับของพชเองตรงนั้นเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทางผมขอขออนุญาต
อืม
พูดถึงตัวของกรรมาธิการท่านหนึ่งที่พูดถึงว่าเอ๊ะจริงๆแล้วพชเองไม่มีต้นทุนดอกเบี้ยเหรอไม่มีต้นทุนทำไมคิดต้นทุนตั้งสี่บาทจริงๆตรงนี้เองผมว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญนะแล้วก็สิ่งที่ท่านถามมาเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่แหลมคมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องพิจารณาก็คือว่าลักษณะของต้นทุนการดำเนินการของพชอาจจะต่ำจริงแต่รายจ่ายอันได้มาจากการที่มีดอกเบี้ยนั้นเนี่ย ค่อนข้างสูง นะครับเห็นไหมครับว่าต้นทุนต้นทุนในการเก็บตังค์ต่ำแต่รายจ่ายที่ได้จากดอกเบี้ยนั้นสูงนะฮะรายจ่ายนั้นคืออะไรก็คือว่าด้วยความที่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าพัฒนาองค์กรชุมชนเมื่อพัฒนาองค์กรชุมชน
อืม
ได้เรากลับไปดูที่ลักษณะงานของพชจะแยกงานผมแยกแบบง่ายๆนะเป็นสับก้อนเล็กก็แล้วกันนะก้อนที่หนึ่งก็คืองานที่เรียกว่าพัฒนาองค์กร ชุมชน งานก้อนที่สองก็คืองานที่เรียกว่าประชาสังคมและงานก้อนที่สามก็คือเป็นงานบริหารงานภายในฉะนั้นเนี่ยในเงินเดือนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือมามาจากรายได้ก้อนนี้แต่ รายได้ที่มาจากดอกเบี้ยดอกผลตรงนั้นเองยังแบ่งเจือจานไปยังการพัฒนาหรือเสริมความเข้มแข็งขององค์กรชุมชนและองค์กรประชาสังคมซึ่งงานตรงนี้เองที่จริงแล้วโดยหลักการที่ถูกต้องไม่ควรจะใช้ตัวของดอกผลจากตัวของเงินของพชควรจะใช้จากงบประมาณแผ่นดินนะอันนี้นี่คือคือผมพูดเชิงหลักการก่อนนะแต่ว่าพชก็ตัดสินใจว่าเอาละดอกผลตรงนี้เราก็เอาไปให้กับการพัฒนาองค์กรชุมชนและองค์กรภาคประชาสังคมซึ่งตรงนี้เองผมคิดว่า
อืม
สาธารณชนส่วนใหญ่รู้เรื่องนี้ค่อนข้างน้อยครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ทางสื่อการสื่อสารของพชควรจะต้องสื่อสารสาธารณะให้กับคนทั่วไปได้รับทราบครับ
ก็คือว่าพอชก็ใช้เงินก้อนนี้แหละ นะครับในการที่ได้มาแล้วก็ชาวบ้านกู้ไปนะครับสร้างที่อยู่อาศัยที่เราเรียกว่าบ้านมั่นคงเนี่ยในการบริหารการจัดการในดูแลตัวเองแล้วก็ขยายกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพของชุมชน หรือเสริมสร้างหรือสร้างกิจกรรมให้กับชุมชน
อ่าใช่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตรงไปที่คนที่เป็นผู้กู้โดยตรงถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความยุติธรรมตรงนี้เองอาจจะอาจจะต้องมีมีมีคำถามตรงนี้ขึ้นมาซึ่งก็เป็นจริงตามนั้นแต่
นะฮะ ฮะ
สิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดอ่อนของพอชคือองค์กรพอชเนี่ย เท่าที่ผมเคยทำงานกับเขานะเขาจะมีลักษณะที่เรียกว่าซื่อแล้วก็ค่อนข้างจะซื่อแล้วก็ไม่ค่อยมีเหลี่ยมคูถามอะไรก็ตอบตรงๆซื่อๆฮะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตรงนี้เองเนี่ยการสื่อสารของเขาเองเนี่ยผมว่า เป็นจุดที่เป็นประเด็นปัญหาซึ่งการสื่อสารตรงนี้เองมันไม่ได้พอมันไม่ได้ตรงไปกับคนที่เป็นผู้กู้โดยตรงมันไปสู่การกระจายขึ้นไปตรงนี้เนี่ยผมว่าตรงนี้เองจะต้องทำความเข้าใจและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
อืม ครับ
ในในการบริหารงานของพอชเองเราจะแยกเป็นสำนักเนาะสำนักต่างๆในสำนักที่เรียกสำนักสินเชื่อก็มีคนไม่กี่คนการที่จะให้ชาวบ้านที่เป็นเป็นผู้กู้เนี่ยถามว่ามีปัญหาไหมพอมีปัญหาแล้วเข้าไปจัดการได้ไหมถ้าเขาเข้าไปสื่อสารเข้าไปจัดกระบวนการที่เรียกแบบทำการพัฒนาตรงนี้ปัญหาจะไม่ค่อยมีนะ
อืม
ที่ใดก็ตามที่มีองค์กรมีคนเหล่านี้เข้าไปดำเนินการเนี่ยปัญหาก็จะไม่เกิดเพราะเราจะแก้ปัญหาก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามแต่เรามีบุคลากรอยู่เพียงเรียกว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับตัวของปริมาณของประชาชนที่รับประโยชน์ที่เรียกว่าผู้รับประโยชน์หรือว่าองค์กรชุมชนที่มากู้ยืมนะฮะที่เป็นสหกรณ์ต่างๆมันมีมากแต่คนของเราเนี่ยมีน้อยพอคนมีน้อยเนี่ยผมว่ามันเกิดความไม่สมดุลกันพอไม่สมดุลกันเนี่ยตรงนี้เองอาจจะมีบ้างบางที่ที่ไม่สามารถที่จะมาชำระทั้งดอกดอกเบี้ยและก็เงินต้นคืนได้ก็อาจจะมีการประเด็นระหว่างเป็นเป็นประเด็นปัญหาระหว่างตัวของสหกรณ์ฟ้องชาวบ้านนั้นเนี่ยผมว่าผมว่าอาจจะพอเป็นไปได้ครับ
ครับ ฮะ ครับ ฮะ ครับฮะ ครับ ฮะ อืมครับอาจารย์เคยเข้าไปดูสุขอนามัยของบ้านมั่นคงในในแต่ละเอ่อแต่ละแห่งไหมครับว่ามันมีสุขอนามัยอย่างไรเพราะว่าอย่างที่อาจารย์พูดไว้แล้วมันก็เป็นจุด ที่เป็นจุดอ่อนนั่นก็คือว่าบางทีเงินดอกผลที่ได้มามันไม่ได้ถูกนำไปพัฒนาในส่วนของอ่าหมู่บ้านหรือว่าชุมชนของบ้านมั่นคงเองแต่มันไปสร้างกิจกรรมในเครือข่ายของชุมชนอื่นๆเนี่ยอันนี้น่าสนใจถ้าเผื่อว่าสุขอนามัยภายในชุมชนมันไม่ตอบสนองต่อผู้อยู่อาศัยเนี่ยแน่นอนครับมันจะมีคำถามจากคนที่เขา ต้อง เสียดอกเบี้ยในการผ่อนส่ง อาจารย์เคยลงไปดูไหมว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้างฮะ
คือต้องอันนี้ก็ต้องแยกเหมือนกันว่าสุขะตัวของสุขาภิบาลของชุมชนเนี่ยบางที่ก็ต้องถือว่าดีมากถ้าเกิดเขาทำความสัมพันธ์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นอบตหรืออบจตรงนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีประเด็นปัญหาเพราะว่าเขาก็คือประชาชนที่มีสิทธิเลือกตั้งฉะนั้นตรงนั้นเองถ้าองค์กรที่เรียกว่าปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ท้องถิ่นเนี่ยนะถ้ามาดูแลจะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดในกรณี สิ่งที่ไม่มีแล้วก็มีมีลักษณะที่มีระยะห่างกันนะครับหรือว่าหัวคะแนนของเขาแพ้การเลือกตั้งตรงนี้อาจจะต้องยอมรับว่าบางที่เองก็จะมีปัญหาแต่เราต้องมองในเชิงของการเปรียบเทียบการเปรียบเทียบคืออะไรคนเหล่านี้เคยอยู่ในที่ที่เรียกว่าชุมชนแออัดใต้ถุนบ้านเหมือนคุณน้ำคำที่มีถุงถุงเอ่อถุงขยะลอยฟ้องกับ
อืม
แต่เดิมนะปัจจุบันเนี่ยเขาขึ้นมาอยู่บนบกมาอยู่ในที่ราชพัสดุบ้างอยู่ในที่เช่าบ้างอยู่ในที่ซื้อบ้านว่ากันไปแต่ตรงนั้นเองถามว่ามันสะอาดขึ้นไหมถ้าเกิดมองในเชิงเปรียบเทียบมันดีขึ้นแต่ถามว่ามันดีขึ้นกับเท่ากับบ้านเดี่ยวหรือบ้านทาวน์เฮาส์ไหมไม่เท่าครับเพราะในลักษณะที่เป็นบ้านเดี่ยวหรือบ้านทาวน์เฮาส์ขนาดของบ้านมันก็แตกต่างกันฉะนั้นของเขาเองอยู่ก็ยังก็ยังมีสภาพความเป็นชุมชนที่ค่อนข้างแน่นเพราะว่าพื้นที่เขาคือแปดตารางวาการที่พื้นที่แปดตารางวาเราจะไปเพื่อเทียบกับพื้นที่ห้าสิบตารางวาในเรื่องของความสะอาดก็คงเทียบไม่ได้เพราะว่าปริมาณคนมันเยอะกว่าฉะนั้นสิ่งเมื่อคนเยอะกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือปริมาณขยะก็ต้องมากกว่าเป็นธรรมดาอันนี้ผมผมมองแบบเป็นธรรมกับเขาแต่เราเห็นกระบวนการถ้าเกิดชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งเขาก็จะมีการออกแบบในเรื่องการ
ครับ
กำจัดขยะมูลฝอยของชุมชนการแยกขยะหรือการเอาขยะนั้นมารีไซเคิลในรูปแบบต่างๆเราก็จะเห็นความพยายามของเขาในการดำเนินการตรงนั้นแต่ก็ถามว่าทุกชุมชนไหม ไม่ทุกชุมชนครับแต่ว่าก็ ถ้าเกิดเราไปจัดการในเรื่องของการพัฒนาเขาก็ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีปัญหาแต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งที่ยังมีปัญหาอยู่ก็อาจจะมีความมีปัญหาตรงที่คุณสุปันได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับ ยอดหนี้เสียแต่ละปี เขาเขาได้มีทำสถิติไหมฮะอาจารย์ว่าแต่ละปียอดหนี้เสียที่หรือที่อาจารย์พูดไปว่าสหกรณ์ต้อง ไปฟ้องในส่วนของผู้กู้เนี่ย หรือว่าสมาชิกชุมสมาชิกสหกรณ์ที่กู้เงินไปสร้างบ้านเนี่ย
คือยอดหนี้เสียเนี่ยถ้าเกิดเทียบไปแล้วกับตัวของธนาคารพาณิชย์ทั่วไปก็ถือว่าน้อยกว่าแต่ว่าการ
อืม
หนี้เสียของเขาเนี่ยอย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการกู้กลุ่มการกู้กลุ่มก็คือว่าทรัพย์สินทั้งหมดเป็นของสหกรณ์นะ
ครับ
ทรัพย์สินเป็นของสหกรณ์ผู้ที่มาอยู่อาศัยก็คือผู้ที่มาอยู่อาศัยเขาเรียกผู้รับประโยชน์ผู้รับประโยชน์ตรงนั้นเองเขาก็ทำการผ่อนถ้าเกิดในลักษณะที่คนนั้นเป็นคนที่ใช้คำอะไรดีใช้คำว่างี่เง่ากันถ้าเกิดงี่เง่าขึ้นมาเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ความตรงนั้นเองชุมชนเองก็จะทำการบีบโดยการฟ้องหรืออะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดคนนั้นเป็นคนดีแล้วเกิดปัญหาเช่นสโตรกเป็นอัมพาตหรืออะไรพวกนี้ชุมชนก็จะช่วยเหลือกันและกันเช่นชุมชนบางชุมชนเขาก็เคยผ่อนกันเดือนละ
นะ ครับ
สองพัน เขาตอนนี้เราขอเพิ่มกันอีกชุมชนไอ้บ้านละห้าบาทสิบบาทนะประมาณนี้เพื่อที่จะ
อืม
cover กับคนที่ไม่สบายนะบางชุมชนทำแบบนั้น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการ
อืม
ถามว่าเป็นหนี้เสียไหมเขาไม่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วแต่ชุมชนเขามาช่วยเหลือกันแต่ว่าชุมชนที่ไอ้คนที่มันติดเอ่อเอ่อเป็นคนไม่ดีอ่ะเขาก็จะมีการบีบบ้างเฮ้ยมันมันซื้อบ้านมาแล้วมันก็ไม่อยู่แล้วมันก็ไปทำนู่นทำนี่ที่ไม่ค่อยดีแล้วก็เอ่อเจตนาที่จะไม่ใช้เลยมันก็มีการฟ้องบ้างฟ้องเพื่อที่จะให้รู้นะฮะแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
เพื่อจะยึดจริงๆแล้วก็ ก็มีบ้างนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือฟ้องเพื่อที่จะได้เงินมาแล้วก็เพื่อที่จะเปลี่ยนสิทธิ์เปลี่ยนสิทธิ์เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มีเงินมาปล่อยเอ่อ ปล่อยชำระหนี้ในลักษณะที่เป็นภาพรวมที่
ครับ
ทำการกู้ยืมมาจากพช.อันนี้คือการจัดการของสหกรณ์เคหสถานของแต่ละแห่งซึ่งอาจจะแตกต่างกันอันนี้เป็นการจัดการของชาวบ้านจัดการเป็นชาวบ้านกันเองครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็จะใช้มติชุมชนมีการ มีการประชุมชุมชนขอขอเสียงจากชุมชนในในการที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน
ใช่ครับอาจจะไม่ถึงขนาดชุมชนแต่ว่าเป็นคณะกรรมการซึ่งบริหารณขณะนั้นจะเป็นเป็นเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าคณะกรรมการเหล่านั้นมาจากใครก็มาจากชุมชนฉะนั้นตัวของชุมชนเองเอ่อถ้าเกิดอนุมานโดยภาพรวมชุมชนเองนั่นแหละเป็นคนที่จะตัดสินใจนะครับแต่ว่า
อืม อืม
ในกรณีที่เป็นข้อยกเว้นเขาก็จะเห็นกันเพราะเขาอยู่ในชุมชนเขาจะรู้กันว่าไอ้คนนี้มันใช้ได้ได้เรื่องไม่ได้เรื่องอะไรพวกนี้นะถ้าเกิดในกรณีที่เป็นคนดีเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็มีกระบวนการที่ช่วยเหลือกันแต่อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ตามผมว่าตรงนี้เองกระบวนการหนึ่งที่สำคัญในถ้าเกิดตัวของเจ้าหน้าที่พอชเองเข้าไปใกล้ชิดปัญหาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาก็จะเริ่ม
อ่า ครับ
รู้วิธีการจัดการรู้วิธีการที่จะแก้ไขและนอกจากนั้นตัวของการที่เป็นมันเป็นคนนอกนะคนนอกเข้ามาเนี่ยทางชุมชนเองก็จะรู้สึกว่ามันเป็นคนที่ต้องฟังฉะนั้นเนี่ยการที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้แล้วก็มีประสิทธิภาพมากทีเดียวถ้าเกิดมีตัวของบุคลากรเข้าไปดำเนินการแต่ปัญหาที่ผ่านมาก็คือว่าเราเราก็พูดมองในโลกในแง่ดีก็คือบุคลากรไม่เพียงพอพอบุคลากรไม่เพียงพอปัญหานี้มันก็เลย
ฮะ ครับ อืม ครับ
อาจจะเกิดผุดขึ้นมาในแต่ละที่แต่ละที่ครับ
ครับอาจารย์ครับในแผนแม่บทเนี่ยที่ว่าด้วยเรื่องของแผนพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ ยี่สิบ ปีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าที่ในส่วนของพอช นะครับจะต้องรับผิดชอบเนี่ยนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นครัวเรือนเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์
ก็ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ต้องยอมรับก็คือว่า
อืม
ตัวของพอชเองเราทำงานกับคนที่เรียกว่ายากจนและคนชายขอบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดในกรณีคนเหล่านั้นเองเอ่อพ้นสภาพของความยากจนและเป็นคนชายขอบเขาสามารถจะซื้อบ้านอยู่อาศัยซึ่งที่จะเป็น demand supply ไปตามปกตินะฮะตัวของธนาคารเหล่านั้นเองเขาก็จะมาดูแลแล้วก็มาคิดดอกเบี้ยเงินกู้อะไรพวกนี้ฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
คนที่จะมามามาอยู่บ้านมั่นคงเหล่านั้นเองเนี่ยไม่ใช่คนเอ่อมันจะต้องพูดว่าเป็นคนที่จนเพราะว่าเขาต้องทนอยู่ในบ้านที่ขนาดขนาดแปดตารางวาได้
ครับ
ถ้าเกิดคนที่มีความพร้อมแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จะขยับแม้แต่คนที่อยู่ในลักษณะที่บ้านมั่นคงถ้าสถานะทางเศรษฐกิจสังคมเขาดีเขาก็จะให้คนอื่นมาอยู่แทนอาจจะเป็นรูปของการเช่าหรือการปล่อยสิทธิ์ให้คนอื่นมาเซ้งต่อก็ว่ากันไปฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองถามว่าหนึ่งหนึ่งล้านกว่าตรงนั้นเอง
อืม ครับ
มันมีลักษณะที่เป็นพลวัตก็คือว่าถ้าตัวของประชาชนนั้นมีความมั่นคงทางรายได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเราทำงานพัฒนาชุมชนดีสามารถทำให้เขามีรายได้มากขึ้น เขาจะเลือกไปอยู่บ้านที่มันมีคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่าตรงนี้เองเราทำให้คนที่แทนที่จะเป็นคนเร่ร่อนไม่มีบ้านอยู่อาศัยหรืออยู่บ้านในสภาพที่แออัดทรุดโทรมและเสี่ยงต่อการ ถูกไฟม่วงไฟไหม้นี่นะ
ครับ
ไปอยู่ในภาพสภาพที่ดีขึ้นฉะนั้นตรงนี้เองต้องมองว่า เป็นระยะเปลี่ยนผ่าน นะครับในระยะเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ยผมว่าพอชอทำได้ดีแต่ว่าทำได้ถึงขนาดทั้งหมดเลยไหมในมิตินั้นเนี่ยเราคำนวณว่าประชาชนทุกคนทั้งประเทศจะมีบ้านอยู่อาศัย ถึงมีแผนแม่บทตรงนั้นถ้าตราบใดที่ทุกคนเนี่ยมีบ้านอยู่อาศัยไม่ต้องเช่าทั้งหมดนะอันนี้คือเป้าสูงสุดนะเป้าสูงสุดแต่การถึงเป้าสูงสุดนั้นได้
ครับ
มันก็ไม่ง่ายเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือตัวของประชาชนเองถ้าจะมารับประโยชน์ตรงนั้น ต้องรวมตัวกันให้ได้ซะก่อนนะเพราะเราชื่อก็คือว่า สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนตรงนี้ผมว่าเป็นหัวใจนะฉะนั้นเนี่ยเราใช้กระบวนการพัฒนาโดยใช้กลุ่มเป็นตัวตั้งใช้กลุ่มเป็นตัวขับเคลื่อนครับ
ครับ ฮะ ครับ ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สังคมครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับคุณสุพันธ์ครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand